เป็นวันที่ผมรอมานานกว่า 550 วันครับ มาถึงสยามเรียบร้อยแล้วครับ พอดีเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไปเลยเดี๋ยวขึ้นลิฟต์กันครับลิฟต์ขวามือนี่ขวามือนี่เฮ้ยขวามือเฮ้ยนี่ครับพี่โน้ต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 ถ่ายพี่โน้ตนี่ถ่ายพี่โน้ตที่เรามาเนี่ยเป็นรอบกลางๆแล้วนะครับ เป็นวันที่ 16 แล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lhamkom Channel นะครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ เป็นวันที่ผมรอมานานกว่า 550 วันครับ คือวันที่ผมจะได้ไปดูเดี่ยว 13 ของพี่โน๊ตอุดมแล้วนะครับ วันนี้คือวันที่ถ่ายทำวันนี้คือวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ผมได้รอบวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้ว วันนี้คลิปเนี่ยจะเป็น 1 วันของผมที่วันนี้ผมจะให้เดี่ยว 13 เลย ตั้งแต่ออกจากบ้านอยู่ที่พารากอนฮอลล์แล้วกะจะกลับบ้านเลย ว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นกับผมในพารากอนฮอลล์คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก่อนจะออกเดินทางไปเนี่ย ผมได้ทำการซื้อโรตีเจ้าอร่อยเจ้าดังนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่โน้ตเขามาถ่าย MV ที่ตรงใกล้บ้านผมก็คือ MV เพลงรองรักของวง DTK นะครับ แล้วรุ่นน้องผมได้ทำการซื้อโรตีร้านเนี้ยไปฝากพี่โน้ตเขาแล้วก็บอกว่าอร่อยก็คือประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วอะครับ อร่อยก็เลยจะซื้อไปฝากพี่โน้ตและก็ทีมงานของทีมงานพี่เดี่ยวที่พารากอนเลยนะครับ ก็คือซื้อไปทั้งหมดเนี่ย ก็คือ 100 ชิ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับโรตีกันเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวพาไปร้านโรตีร้านดังด้วย ร้านอร่อยก็คือว่าอร่อยเลยครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมครับ นี่คือ 100 ชิ้นครับ อยู่ตรงนั้นอีกครับ เพราะว่ายกไม่ไหวแล้ว นี่ครับโรตีร้านอร่อยจะหอบไปที่พารากอนนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเคครับ <laughs> ยกไม่ไหวเดี๋ยวไปเจอกันตอนออกเดินทางเลยครับ เย่ ตอนนี้เราก็ ขึ้นรถโดยสารแล้วนะครับ เราจะไปลงที่ไหนครับ ขนส่งหมอชิต เอกมัย ขนส่งเอกมัย เอกมัย โอเคครับเดี๋ยวจะต่อ BTS ไปแล้วเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวว่ากันครับเพิ่งออกมาฮะ เจอกันครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้พวกเรา3คนก็มากันถึงสถานีขนส่งเอกมัยนะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้น BTS ไปลงที่สถานีสยามนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะเข้าไปที่พารากอนกันพร้อมไหมครับ นี่คือโรตี100 ชิ้นนะครับ นี่อยู่นี่ครับ ไปฝากพี่โน้ตตื่นเต้นไหมครับ ไม่ได้เห็นหน้าเลยครับ ไม่เห็นหน้าเลยครับ ย้อนแสงมาก ไปครับเดี๋ยวไปเจอที่พารากอนครับ ขึ้นนี่ก่อนครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเพื่อจะขึ้นไปที่สยามนะครับพร้อมกับตากล้องผมอีกคนหนึ่งที่แบกโรตีมา100ซอง100 ชิ้นโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันที่พารากอนฮอลล์เลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวไม่ได้เสียเวลาเจอกันที่พารากอนฮอลล์เลยครับ โอเคครับก็มาถึงสยามเรียบร้อยแล้วครับพอดีเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไปเลยเดี๋ยวขึ้นลิฟต์กันครับลิฟต์ขวามือนี่ขวามือนี่เฮ้ยขวามือเฮ้ยนี่ครับพี่โน้ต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 ถ่ายพี่โน้ตนี่ถ่ายพี่โน้ตไอ้สัตว์อยู่นี่ไปยัง พี่โน้ตครับกำลังไปหาไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าฮอลล์เลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปรับบัตรก่อนเพราะว่านัดรับบัตรไว้หน้างานนะครับเดี๋ยวมีการยื่นผลATK อะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นโรงหนังครับชั้น 5 ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปพารากอนฮอลล์ครับเดี๋ยวขอโทรหาพี่ที่เขารับบัตรก่อนละกันครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่รับได้บัตรแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวจะรีวิวภายในหน้างานให้ดูด้วยว่าวันนี้มันยังไงบ้างที่เรามาเนี่ยเป็นรอบกลางๆแล้วนะครับเป็นวันที่ 16 แล้วซึ่งเขาพูดกันมาไว้ว่าของในงานเนี่ยก็คือหมดกันไปหลายอย่างและหมดไปหลายชิ้นแล้วก็เดี๋ยว วันนี้จะพามาดูกันว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วแล้ววันนี้เราจะโดนอะไรกลับไปบ้านบ้างดีกว่า เจอกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจ ATK ตรวจอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะส่งมอบโรตีจำนวน 100 ชิ้นให้กับทีมงานของพี่โน้ตเข้าไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับเย้ ครับสวัสดีครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับนี่ครับนู่นอีกนู่นครับ
มาเลยเดี๋ยวไอช่วยยกไปให้
ครับผม
พี่ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไอไปกระจายข้างในให้
ครับขอบคุณมากครับ มันมีมันอย่างนี้ครับพี่อาครับ
ค่ะ
คือมันทำตั้งแต่เที่ยง
อ๋อ
จนมาถึงตอนนี้มันอาจจะเย็นแล้วก็เละแล้วผมมารถประจำทางกันนะครับมันอาจจะเละหน่อยอันนี้ผมขอ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
อนุญา ต ฝากของไปให้เฮียเซนหน่อยครับ
ได้เลยค่ะพี่
มันเป็นโปสเตอร์10เดี่ยว11กับ13
ได้ค่ะพี่
ขอค่าโปรโมทนะครับขอบ
โอเคได้ค่ะยินดีค่ะพี่
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็มี
ครับ
อันนี้ไปกระจายข้างในได้เลยไม่มีอันถุงไหนพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ มันมีใส่ไข่กับ ธรรมดาครับ
ถ้าธรรมดาจะเป็นถุงใหญ่อย่างนี้ถ้าเป็นใส่ไข่จะเป็นแบบถุงละ5ถุงอะถุงหนึ่งคือ5 อันนี้
ถุงละ 5ชิ้น
ถุงหนึ่ง 5 ชิ้นโอเค
ใส่ไข่ ถุงหนึ่ง5ชิ้นคือใส่ไข่นะครับ
มันจะหนาๆหน่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไอเอาไปเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ก็ผมได้ทำการส่ง แป๊บนึง ผมมาทำการยื่นขนมโรตีที่นำมาจากฉะเชิงเทรา100 ชิ้นให้กับ วันนี้ครับ
เคหรือเปล่าคะ
จะมายื่นครับจะมายื่น
เดี๋ยวแปะให้เลยก็ได้ค่ะ ขอดูของหน่อยค่ะ
ไปด้วยคนนะครับครับ โอเคครับตอนนี้เรายื่นผล ATK เรียบร้อยโปร่งใสกันทั้งหมด4คนนะครับผมตากล้องน้องผมแล้วก็เจ๊ผมนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปรีวิวโดมช็อปในนั้นทุกอย่างละเอียดยิบนะครับหลังจากนี้เสียงจะดังนิดนึงนะครับก็เน้นเป็นภาพไปแล้วกันเนาะถ้าจะรีวิวทุกอย่างที่จะทำได้แล้วกันข้างในโดมช็อปนะครับไปครับไปเจอกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปใน hall เนาะไปลุย เข้ามาแล้วครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ก็ บรรยากาศรอบๆนี่ก็เป็นบูธเมืองไทยประกันชีวิตฮะเป็นสปอนเซอร์ของงานนี้ กำลังจะเข้าไปในโดมช็อปครับโดมช็อปอยู่หน้านู่น มาครับเดี๋ยวผู้เข็นนะครับ
ครับคอยเอามือบรรยายเอา
เฮ้ย รอเจ๊กูก่อน เจ๊กูอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยเจ๊กูไปคุยอยู่นู่นเดี๋ยว นี่ครับเรียบร้อยแล้วเรากำลังเข้ามาในโดมช็อปครับนี่ กระเป๋า นี่ตุ๊กตาครับตุ๊กตานี่ พระบิดมพระบิดมพระบิดมนี่ น่ารักไหม พระบิดมไหมตัวนี้เฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ชื่อว่า นี่น่ารักอะ กระเป๋าเนี่ยน่ารักเนี่ยผมจะซื้อกระเป๋าเนี่ยกลับไปน่ารักนะเนี่ยอินเสิร์ตกระเป๋าดูไหม
อันนี้ใบละ69 บาทนะครับ ลูกค้า5ใบ300แล้วก็10ใบ550นะครับ
กระเป๋าเฮ้ยตุ๊กตาน่ารักไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอันไหนดีเลยเพราะมันน่ารักไปหมดนะฮะไปไหนต่อดีวะเนี่ยเหมือนหลุดเข้ามาในพิศวงอะไรบางอย่างที่ไปแล้ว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  นี่ ถึงน่ารักมากเลยครับ เป็นตุ๊กตาที่มันเป็นงานอาร์ตของพี่โน้ตนะครับน่ารักมากเลย เราไปไหนกันต่อดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือมันเดี๋ยวพาเข้าไปดูในตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเสื้อสวยเสื้อสวยเดี๋ยวไปดูเสื้อก่อน โอ้ยเนี่ยดูดิ สวยนะเนี่ย แต่ไซส์ผมน่าจะหมดแล้วครับ
อันนี้เหลือไซส์ S XL ค่ะ
หมดแล้วครับนี่ขนาดวันกลางๆนะเนี่ยของหมดไปเยอะไอยาดมหมดไปหมดแล้วใช่ไหมพี่ ยาดมก็หมดแล้วอ่ะนี่แค่รอบกลางๆเองนะครับเนี่ยของค่อนข้างที่จะแบบมันหมดไปเยอะมากครับมันค่อนข้างโบๆหล่อๆแล้วนะครับของส่วนมากที่ยังเหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกตุ๊กตาเสื้อก็เหลือเป็นบางไซส์แล้วก็แบบกระเป๋าส่วนหนักๆจะหนักไปทางตุ๊กตาซะที่สุดครับเสื้อเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะครับแล้วก็จิปาถะนิดหน่อยเดี๋ยวจะพาไปค่อยๆพาไปเดินดูแล้วกันนะครับไปครับเจอกันครับ หมอนซุกมือยังมีไหมพี่
หมอนซุกมือตอนนี้หมดแล้วครับ
หมดไม่เติมแล้วใช่ไหมพี่อย่ารอบสุดท้ายเลยเนาะขอบคุณมากครับเห็นไหมครับว่าของที่มันแรมากๆอ่ะอย่างเช่นหมอนซุกมือครับก็ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่แทบไม่เหลืออะไรให้ดูในนี้นะครับก็คือรู้สึกนี่มันเพิ่งรอบกลางๆเองนะวันที่16มิถุนายนนะครับมันรอบแบบกลางๆค่อนจะปลายแล้วก็แทบไม่เหลือของแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านขายน้ำครับชื่อร้านว่าอะไรนะดมดิ้ง Mineral Water นี่เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ 100% นะครับแหล่งกำเนิดจากหุบเขาดอยฮางจังหวัดเชียงรายนี่ ผมจะกิน1ขวดแล้วก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักขวด2ขวดนะครับเก็บให้มันแบบ เป็นพรีเมียมหล่อๆหน่อย นี่อันนี้มาให้ดูเฉยๆครับประมาณนี้ฮะ
เดี่ยวสดๆไหมคะ
เคยครับ
หรอมาดูตอนเดี่ยวไหนดูทุกเดี่ยวไหม
ครับ 10 10 11หมู่แล้วก็12ครับแล้วก็มีครั้งนี้
โอ้ แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเฮียเลย
ใช่ครับ
ชอบอะไรในเฮียเอ่ย
ก็คงจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงนั่นแหละครับความน่ารักความบันเทิงแล้วก็ตัวตนของพี่ครับ
อ๋อเหรอแล้วแบบว่าคือเวลาแบบว่าเราดูเดี่ยวอ่ะมันแบบทำให้เรารู้สึกแบบ
ประมาณ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งกำลังใจหรืออะไรให้เราบ้างไหมในสิ่งที่เฮียให้
ได้กำลังใจครับแล้วก็ได้พลังงานในการใช้ชีวิตต่อมาครับตลอดมาเลยครับตั้งแต
หรอ่
ดูตั้งแต่สมัย DVD ก็ถือว่าได้กำลังใจแล้วครับแล้วก็จนมาได้ดูจริงๆก็ คือแบบ สุดยอด energy เลยครับสุดยอด energy ของ
อันนี้เคยเจอเฮียไหมคะ
เจอตลอดครับได้เจอตลอดตั้งแต่ได้รู้จักกับเฮียเขาก็ได้เจอตลอดครับที่ผ่านมาตั้งแต่ 10ได้รู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดี่ยวที่10
หรอ อ๋อ อ๋อค่ะอ๋อ
ครับผมแล้วก็ได้เจอตลอด
อ๋อก็คือได้เจอกันมาตลอดใช่ไหมอย่างวันนี้ที่มาเงี้ยเฮียรู้ไหมว่ามา
ครับผม ไม่แน่ใจว่าทราบไหมอะครับแต่ว่าก็ได้ซื้อของ อร่อยมา ฝาก
อ๋อ
ไปถึงตัวเฮียเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
อ๋อมี
ครั้งหนึ่งเนี่ย มันเป็นโรตีครับพี่ก็คือครั้งหนึ่งที่เฮียเขาไปถ่าย MV เพลงรองรักที่ถ่าย MV เพลงรองรักเนี่ยอยู่หน้าบ้านผมพอดีเลยแล้วผมได้ทำการน้องก็ทำการซื้อโรตีร้านเนี่ย ไปฝากเฮียแล้วเฮียเขาบอกว่าอร่อยแล้วก็จำได้แต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ก็ซื้อมาฝาก
อ๋อ
ที่ทีมงานข้างในด้วย100ชิ้นครับก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอสำหรับทุกคนไหมครับประมาณ
อ๋อ อ๋อก็คือวันนี้เอามาแล้วก็ฝากไปให้แล้ว
ครับผมอยู่กับพี่ฟางครับฝากพี่ฟางครับ
อ๋อฝากพี่ฟางไป
ครับผมครับ
อ๋อโอเคอย่างนั้นวันนี้ให้กำลังใจเฮียหน่อยสิคะ
เฮียครับก็วันนี้ชาร์ปนะครับมาเป็นกำลังใจให้เฮียแบบทุกครั้งที่เคยเป็นมานะครับแล้วก็มาทำตามสัญญาอีกครั้งนะครับที่ให้สัญญาไว้ว่าจะตามมาดูเฮียตลอดชีวิตที่ผมยังเหลืออยู่เนาะนี่ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมมาให้กำลังใจเฮียครับขอวันนี้เฮียสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแบบจะคอยโบกไม้โบกมือให้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ยังไม่ได้มาต่อกัน
นี่ก็เป็นเวลาใกล้เข้างานเต็มทีแล้วครับใกล้เข้าไปในฮอลล์แล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอากล้องไปฝากแล้วเพราะว่าไม่สามารถนำกล้องถ่ายรูปเข้าไปได้นะครับต้องนำกล้องไปฝากแล้วก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายบรรยากาศข้างในมาให้ดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะขอไปต่อแถวก่อนเจอกันครับขอตัวไปต่อแถวก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกัน ลืมบอกความแป้วของผมอย่างหนึ่งว่าสินค้าในนี้เนี่ยเขาจะใช้เหรียญดมคอยเนี่ยเป็นส่วนลดได้นิดนึงแต่ความแป้วของผมก็คือผมไม่ได้เอาเหรียญดมคอยมาครับลืมมาไว้บ้าน นะครับก็คือความแป้วของผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อแถวกันดีกว่าครับไปเจอกันครับ ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับ แต่ใกล้จะเปิดมากแล้ว แต่ก็ยังไงเดี๋ยว ในเนี้ยเขาจะไม่ให้ถ่ายทำการแสดงอะไรเลย ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยออกไปเจอกันตอนที่ เราได้ออกไปเนาะแล้วเดี๋ยวไปพูดความรู้สึกกัน แล้วเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมเดี๋ยวคอยดูนะครับ ติดตามชมกันนะ เย้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเดี่ยว 13 รอบที่ผมมาดูนะครับคือวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าขอ spoil นิดนึงนะครับ แต่ว่าฝากคลิปนี้จะ on ออกไปก็ทุกคนก็คงจะได้ดู DVD กันแล้วแหละ เพราะว่าคนตัดผมเขาตัดนานนะครับ ก็วันนี้ก็มีความสุขมากนะครับ สมกับที่รอมาประมาณ 550 วันนับจากวันที่ซื้อบัตรจนถึงวันนี้เนี่ย ผ่านการเลื่อนมาแล้วถึง 3 ครั้ง ผมบอกได้เลยว่ามุกของเฮียโนตเนี่ยคือไม่ได้รู้สึกเก่า หรือไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกดอง หรือไม่ถูก compromise ตามสถานการณ์เวลามาโดยตลอดนะครับ ก็คือมันใหม่เข้ากับยุคกับสมัยตลอด ขอ spoil นิดเดียวว่านี่คือ My Life ของคุณอุดมในปี 2022 ครับ ทัศนคติความคิด สิ่งที่เขาจะทำในช่วงเวลาที่เขาคิดว่าเขาเหลือชีวิตเหลืออยู่แค่นั้นเขาจะทำอะไรบ้าง จะเป็นอะไร จะทำอะไร จะอยู่ยังไงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมช่อง Lhamkom Channel ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Vlog นี้ให้กับเดี่ยว 13 ตั้งแต่เช้า ยันนี่ก็ประมาณเที่ยงคืนฝ่าแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ